จบไปแล้วกับงานทดลองคุมทีม Canberra Cosmos นะครับ เป็นทีมในลีกออสเตรเลียนะครับ กับ Data Original นะครับ มาไล่เรียงตรงไหนก่อนดี ไล่เรียงแผนนะครับ ใช้แผน ไอ โอ ดี นะฮะ แล้วก็สอยนักเตะมา สอง ตัว แต่ว่าใช้ได้แค่ หนึ่ง ตัวนะครับ ตัวแรกแบร์รี่ฮอร์นนะฮะ สอยมาเพื่อเป็น นักเตะและโค้ช รวมถึงจูเลียนเดอร์บี้อีกตัวหนึ่งก็เป็นนักเตะและโค้ชทั้งสองตัวเลยนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องหาโค้ชเข้ามา ฝึกสอนในทีมนะครับ เพราะว่าโค้ชน้อยมากนะตอนเริ่มเกมนะครับ แบร์รี่ฮอร์นเนี่ยพอ สอยเข้ามาเนี่ย ยังไม่ทันเปิดฤดูกาลเลยก็ retire ไปเป็นโค้ชเต็มตัวเลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังโค้ชพุ่งพรวดเลยนะครับ เป็น เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อีกเรื่องหนึ่งในคลิปนี้เซตนี้นะครับแบร์รี่ฮอร์นนะครับชาวเวลส์นะครับสอยมาฟรี ตอนแรกเป็นโค้ชผู้เล่นนะครับ สอยมาแป๊บเดียวแล้วก็ retire เป็นโค้ชไปเลยนะ แต่แรกเริ่มเนี่ยค่าพลังโค้ชไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ไปไปมาๆค่าพลังโค้ชพุ่งพรวดเลยสวยมากเลยนะ ไม่มั่นใจว่าเซตอื่นๆ ค่าพลังจะสวยอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ อีกตัวหนึ่งคือจูเลียนดาร์บี้นะเป็น ผู้เล่นด้วยโค้ชด้วยนะนี่นะคือค่าพลังโค้ชก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะครับผมค่าพลังนักเตะก็ไม่ได้ดีเด่อะไรเช่นกันนะครับ แต่เอามาเป็นโค้ชแล้วก็ได้ทดลองใช้งานด้วยนะครับอ่ะ แล้วก็เสียนักเตะไปสามตัวนะครับช่วงท้ายฤดูกาลนะครับเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันอ่ะดูตรง ตัวนี้ก่อนนะครับนาโอมิมาอิมายานะครับเป็น ศูนย์หน้าตัวรุก นักเตะตัวรุกแล้วก็ศูนย์หน้าเล่นหน้าต่ำได้หน้าเป้าได้นะครับดาวรุ่งนะในยุค สองพัน นะครับผมลูกครึ่งชาวสเปนเอ้ยขอไปลูกครึ่งชาว ญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียนะครับก็ลงเล่นไปทั้งหมด สิบห้า เกมสำรอง สาม นะครับยิงได้ สิบเอ็ด ประตู ส่งไป แปด ครั้งผ่านบอลสำเร็จ สี่ ครั้งนะ ไอ้ man of the match สี่ ครั้งขออภัยนะครับแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเรตติ้งอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ถือว่าสอบผ่านเลยนะอันนี้ ต้องบอกว่านักเตะทุกตัวนะนักเตะทุกตัวในทีม Canberra Cosmos ไม่สามารถที่จะ ไปยืนหยัดเบียดเสียดกับนักเตะระดับ world class ในลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลิกาสเปนบุนเดสลีกาหรือว่ากัลโช่เซเรียอาของอิตาลีได้นะเพราะว่าค่าพลังง่อยมากนะแต่ถ้าใครอยากจะทดลองแบบท้าทายก็ลองเอาไปซื้อใช้ได้นะครับอันนี้คือระดับโอ้ระดับลีก ลีกเกรด B ดีกว่านะลีกออสเตรเลียนะครับถือว่าก็เล่นสนุกดีนะกับค่าพลังน้อยๆอย่างนี้นะฮะ ถือว่าสอบผ่านในระดับ ลีกออสเตรเลียละกันนะครับผม อ่ะต่อมา ขอ ไล่เรียงผลงานก่อนนะครับ ผลงานจบอันดับสองนะครับได้รองแชมป์ออสเตรเลียนะครับ นี่นะในนัดชิงแพ้เซาท์เมลเบิร์นไปนะครับแพ้แบบน่าเจ็บใจมากเลยนะนี่นะแพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ยิง ยิงแบบ โอ้โห ยิงยังไงก็ไม่เข้า <laughs> ผู้รักษาประตูของเซาท์เมลเบิร์นเซฟแบบอุตลุดเลยก็ได้ Man of the Match ไปด้วยนะครับ นี่นะ เอ่อ ต้องบอกว่าในนัดชิงชนะเลิศ Australian National Soccer League เนี่ย จะเว้นระยะหลังจากจบ รอบ อ่า รอบตารางเนี่ย ในเดือน พฤษภา ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะเว้นไปประมาณ สอง เดือนนะ แล้วก็มาแข่งนัดชิงอีกทีหนึ่ง ซึ่งนัดชิงเนี่ย นักเตะจะมีค่าความฟิตอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะ ก็ ทำให้ แข่ง ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะ ก็เลยแพ้ไปนะครับ อ่า ได้รองแชมป์ไป แต่ว่ามาย้อนดูนะ ในบอลรอบ อ่า Opening Stage นะครับ ก็ทะยานขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ติดหนึ่งในหก ผ่าน qualify ไป อีกรอบหนึ่งนะครับ ด้วยการแข่ง สามสิบหก เกมนะครับ ชนะ ยี่สิบเก้า เสมอ สี่ แพ้ สาม แล้วยิงไป หนึ่งร้อยสอง ประตู แล้วก็เสียไป สี่สิบห้า ประตูได้ เก้าสิบเอ็ด แต้มนะ รอบต่อมาคือ closing stage นะครับ ก็แข่ง ห้า เกมนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ ไม่แพ้นะฮะ ยิงไปอีก สิบสาม ประตู เสียไป เจ็ด แต้ม เอ้ย เจ็ด ประตูนะ ได้ สิบสาม แต้มนะครับ มาดูผลงานดาวซันโว อ่าดู average rating ก่อนนะครับ ก็ มาร์ค แฮกเกอร์นะครับ เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าของ Canberra Cosmos เองนะครับ ได้เรตติ้งจบที่ แปดจุดหนึ่งสี่ อันดับหนึ่งเลยนะครับ และเพื่อนร่วมทีมก็จบ สี่ ห้า แล้วก็มี สิบสอง สิบสี่ นะครับ ตามที่เห็นนะครับ ดาวซันโวเป็น มาร์ค แฮกเกอร์ ของ Canberra Cosmos สามสิบสาม ประตูนะครับผม นอกนั้นเพื่อนร่วมทีมก็มีติดอยู่อีกตัวหนึ่งอันดับ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พอล อีวานิช นะครับ สิบสาม ประตูนะฮะ แล้วก็ ไล่เรียงลงไปอีกนิดนึงนะ ก็มีพวก สตีเฟนลีนะฮะ แล้วก็ โจไซอา ซาอุตากานะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ ก็เดี๋ยวผมลัดรวบ ไปเลยนะ นี่คือรายชื่อนักเตะนะครับ ทุกตัวนะครับ ที่น่าสนใจก็มี มาร์ค แฮกเกอร์ น่าสนใจหมายถึง น่าสนใจในลีกแบบต่ำๆนะ เหมาะกับเล่นในทีมเล็กๆเลยนะครับ เล่นกับทีมเล็กๆเลย และส่วนออสเตรเลียเนี่ย ถ้าใครเล่นในลีก ดิวิชั่นสอง ดิวิชั่นสาม หรือ คอนเฟอเรนซ์ลีก ในอังกฤษเนี่ย ติด Work Permit แน่นอนนะ ต้อง ต้องมีค่าเหนื่อยเยอะๆหน่อยนะ แต่ดูทรงแล้วค่าเหนื่อยในลีกต่ำๆไม่ค่อยเยอะนะ ก็ ตัดทิ้งไปได้เลยนะ ไปเล่นในลีกอื่นดีกว่า อิตาลี สเปน อย่างนี้นะครับ หรือว่าเยอรมันนะซื้อง่ายหน่อยนะ ไม่ติด Work Permit นะครับ สำหรับลีกต่ำๆนะ นี่นะ มาร์ค แฮกเกอร์ นะครับ แล้วก็ อีโวเดล เคซุส นะครับผม เอ่อ โจไซอา ซาอูตากา ซาอู ซาอูตูลากา ชาวฟิจินะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ อ่า แล้วก็มี สตีเฟนลี ก็น่าสนใจนิดหน่อย อ่า ที่สอยมาฟรี จูเลียน เดอร์บี้ ก็น่าสนใจนะ เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่เล่นได้ดีในระดับหนึ่งนะ เนี่ยแถมมาเป็นโค้ชด้วยนะครับ อ่าโทนี่ แจนนัสกานะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ลงเล่นตัวเดียวทั้งฤดูกาลเลยตัวไม่ได้ลงเล่นเลยนะนี่นะ อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือคอนอันโทรปูลอสนะครับเป็นลูกครึ่งออสเตรเลียกรีกนะครับ กองหลังแบ็คขวานะฮะเล่นดีนะครับ แล้วก็แบ็คซ้ายตัวเดียวของทีมนะครับทอม การาปาตอสซอสอะไรเนี่ยลูกครึ่งออสเตรเลียกรีกเช่นกันนะครับ เอ่อส่วนกองหลังตัวกลางที่น่าสนใจก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็มีตัวนี้นะครับลุคมอร์แกนนะครับ อ่ะน่าจะเท่านี้นะนี่คือรายชื่อเท่าที่เห็นนะครับลองไล่เรียงอ่านดูนะครับผมรวบรัดแบบ อย่างนี้เลยนะฮะ ฟอร์มการเล่นห้านัดสุดท้ายที่เจอนะครับนี่นะประมาณนี้นะครับใครดูไม่ทันก็ stop ดูก่อนได้นะ เอ่อ อายุนะประมาณนี้นะครับนี่คือเล่นแค่ฤดูกาลเดียวนะครับ นี่คือติดทีมชาตินะฮะ นี่คือประตูที่ยิงได้ในทีมชาตินะครับ นี่ค่าเหนื่อยนะสูงสุดสี่ร้อยปอนด์โอ้โหต่อสัปดาห์นะ นี่สัญญานะครับ ค่าตัวนะครับแพงสุดก็คือแสนแปดปอนด์นะครับ ประตูที่ยิงได้นะนี่นะสามสิบสามประตูนะครับมาร์คแฮกเกอร์นะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอีวานิชนะสิบสามแล้วก็ซิเฟลลีสิบเอ็ดแล้วก็ซาอูตาลาก้านะครับ ซาอูตูลาก้าสิบเอ็ดนะครับ เดเคซุสสิบประมาณนี้นะฮะ มีแอสซิสนะแอสซิสเป็นของเดเคซุสสิบครั้งนะครับ เท่ากับอาซาอูตูลาก้านะครับ นี่ดูแบบลวกๆไปเลยนะครับเอาเรตติ้งทั้งหมดทุกตัวที่ เห็นนะนี่นะครับประมาณนี้นะครับ มีนักเตะที่ได้รางวัลด้วยขอดูรางวัลนิดนึงนะ award นะ มีอีวานเซลิกนะครับติด Team of the Week ไปครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนมีติดไปสามครั้งเดือนเมษยังไม่ได้มีผลเห็นอะไรนะครับ ยังไม่ได้ประมวลผลนะ นักเตะดาวรุ่งไม่มีเลยนะครับนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของออสเตรเลียแม็กแฮกเกอร์ของคอสของ Canberra Cosmos อันดับหนึ่งนะครับดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำปีก็เป็นโจไซอาซาอูตูลากาของทีม Canberra Cosmos เช่นกันนะครับ ผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมยังไม่มีประมวลผลนะขี้เกียจรอนะแล้วก็ ดาวซันโวเป็นแม็กแฮกเกอร์นะสามสิบสามประตูนะครับโอเคจบไปแล้วนะก็มีตัวน่าสนใจอยู่หลายตัวอยู่นะในทีม Canberra Cosmos Canberra Cosmos นี่มีเกมรับที่ดีนะครับมีเกมรับที่ดีนะใครอยากจะท้าทายเล่น ลีกต่ำๆทีมต่ำๆนักเตะต่ำๆนะก็มาลองเล่น Canberra Cosmos ได้โอเคก็รอบต่อไปจะเป็นทีมต่อไปของลีกออสเตรเลียนะครับฝากติดตามด้วยนะไอทีม Kings นะครับ อ่าทีม Kings นะครับ เค ไอ เอ็น จี แซด นะครับผมหรือว่าอาจจะไปทดลองนักเตะตัวอื่นก่อนก็ได้นะใน Data อื่นหรือ Data Original ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องใน Channel ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้สุขขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ